สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วฮะ วันนี้ฮะเป็นวันที่ 23 ตุลาคมนะยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะเนี่ยเพราะว่าตื่นสายไปดูโปรลีกมา พบกับกิจกรรมครับภารกิจแห่งจักรวาลครับมิสยูนิเวิร์สมงลงแล้วค่า นะฮะนั่นก็คือสกิน Nyxus Ilumia นะครับมาพร้อมกับกรอบโปรไฟล์กระจุงกระจิงกระจองกระแจงฮะเริ่มต้นที่ 9 คูปองฮะการันตีรอบนี้ถูกกว่าครั้งที่แล้วนะเพราะครั้งที่แล้วผมไปดูมานะว่าตัวเองสุ่มเท่าไหร่ตัวเองสุ่มไป 3,176 คูปองฮะรอบนี้มันการันตีไม่เกิน 3,150 นะฮะทุกคนใครเป็นเมนนะอันนี้มันวนมาครั้งที่2แล้วนะห่างจากครั้งแรกประมาณ 6-7 เดือนนะฮะเพราะว่าคลิปนั้นอ่ะเป็นคลิปที่ยอดวิวเยอะมากฮะในช่อง Gor Or For แต่ว่าขนาดยังทำไม่ดีนะโอ้โห แปลว่าอันเนี้ยมันครึ่งปีคนถ้าใครพลาดนะรอครึ่งปีแล้วผมเข้าใจว่ายังไม่เข้า Mystery Box แน่นอนนะถ้าเข้านี่คือโดนคนที่ซื้อด่ายับยับนะฮะอ่ะไปดูกิจกรรมกันเลยครับ ก่อนไปดูกิจกรรมนิดนึงทุกคนฝากร้านเติมเกมครับเป็นร้านของผมเองนะไม่ใช่ร้านเติมเกมแบบจริงจังนะคือแบบให้ Subscriber มาเติมนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะ ไปทัก Facebook นะฮะ Gor Or For นะเรทราคาก็คือ480 บาทนะครับจะได้620 คูปองนะครับ960 บาทจะได้ 1,240 คูปองฮะแล้วสำหรับใครเป็น Subscriber Gor Or For นะถ้าเติมแพ็ค 1,000 วันนี้นะเหลือ955 บาทพอถึงสิ้นเดือนนะครับอ่ะ จัดไปก็ได้นะขอ capture รูปนิดนึงตรงหน้าโปรไฟล์ช่องแล้วก็เป็นคำว่า Subscribe อะไรอย่างนี้นะฮะโอเค ก็คืออยากเติมให้แหละแบบไม่แบบเผื่อคนกลัวโดนโกงนะเดี๋ยวผมจะโกงเองแฮ่ไม่ใช่ก็คือมาเติมกับผมนี่แหละไม่โกงนะแล้วยิ่งวันหยุดนะทักมาได้เลยตอบได้ตลอดนะครับกิจกรรมมันก็เหมือนครั้งที่แล้วเป๊ะๆฮะจะอธิบายอย่างนี้นะ ทุกคนจะเห็นวงในไหม วงในที่มีคัมภีร์ทั่วไปคัมภีร์ขั้นสูงนะครับ ก็เราต้องสุ่มให้ได้ไอตัวเหรียญ Universe นะฮะแล้วถึงจะมาวนวงนอกนะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าวงนอกจะหมดนะซึ่งราคาเหมาเขาก็บอกแล้วไม่เกิน 3,150 นะครับมันจะมีกฎอะไรให้อ่านไหมล่ะ มีอยู่นะครับวิธีการเล่นนะ สุ่มไปเรื่อยๆนะแต่ผมเข้าใจว่ามันจะมีแบบแอบส่วนลดติดๆต๊อดๆอะไรอย่างนี้นะครับ หากได้ดวงดาวโคจรข้างในจะมีโอกาสลุ้นดันนอกนะครับอะไรทำนองนี้เขาก็คำนวณคูปองมาให้เสร็จสับเลยนะอ่ะ ก็ไปบวกกันเองแต่เขาบอกมาแล้วไม่ต้องบวกหรอก 1,150 นะครับ ดูทุกคนผมอะถวายเสียงให้กับโปรลีกนัดชิงไปแล้วนะฮะเลื่อยเหลือเสียงอยู่เท่านี้นะ อันนี้พยายามทำเสียงทุ้มแล้วพูดให้รู้เรื่องนะฮะ ถ้าเสียงจริงก็คือแบบนี้นะฮะนี่อันนี้คือเสียงแบบเสียงจริงที่แบบเป็นแบบโทนปกตินะ แต่ว่าอันนี้ผมต้องแบบพยายามทำเสียงให้มันทุ้มขึ้นนะ มันแล้วเลยพูดได้ประมาณนี้นะ อ่ะ เห็นใจกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ ไป เราเข้าสู่ part รีวิวเอฟเฟกนะครับ นี่ ขอรีวิว skin คร่าวๆของอิลูเมียก่อนนะครับอิลูเมียตอนนี้รวมร่างต้นนะครับ มีทั้งหมด 10 skin ครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะแม่นะ ได้อยู่นะ เอฟเฟกแรกที่มี เอฟเฟก skin แรกที่มีเอฟเฟกนะครับ นั่นคือ Sunlight High Priest of Sunlight นะครับ อันนี้ก็มีแจกในงาน ROV Pro League Offline เหมือนกันนะครับ skin ที่ 2 ที่มีเอฟเฟกครับ เป็นดอกกุหลาบเป็นธีมวาเลนไทน์แต่ก่อนใช้ลูกแก้วแดงแรกนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีนะ นั่นคือ Femme Fatale นะครับ skin ที่ 3 ครับไบโบเจียนจุนไดโอเค skin นี้ก็คือสวยแต่พูดมากเล็กน้อยฮะสวยใช้ได้แล้วตอนนี้มันรีบมันเอากลับมาขายในราคา100กว่าคูปองนะฮะเป็นตาอัญเชิญนะ ไปโดนกันได้นะ100กว่าคูปองคือถูกมาก แต่ผมอ่ะได้ตอนเติม Valor Pass 549 สัก season หนึ่งครับ season แรก ๆ เลยมันแจกนะ skin ต่อไปที่มีเอฟเฟกนะครับ นั่นคืออันนี้ Jazzy Night ฮะซึ่งก็มีรีวิวในช่องผมแล้วแน่นอนนะ ไปดูกันได้นะครับ อัน skin นี้ใช้ลูกแก้วทองครับ เป็นแบบ jazzy jazzy โมเดลนี้จะหรูหราหมาเห่านะฮะ โอ้โหหมาเห่ายังแหบเลยทุกคนฮะ skin สุดท้ายนะฮะ นั่นคือ skin ของ Ilumia Nexus นะฮะ โอ้โหมิสยูนิเวิร์สลงค่ะปัวปังมากค่ะแม่ แอนนาเสือ แอนโทนี แอนชิลี อะไรมาหมดค่ะ ไปนะคะ โดนค่ะคุณแม่ เมนต้องมีนะ ขอบอกว่าเมนต้องมีฮะ ขอ โอเค ไปสวมใส่แล้วทดลองกันเลย อันนี้คือผมปรับภาพแบบสุดๆ ให้ดูแล้วนะว่าแบบ skin มันยังไงนะ ต้องขอบคุณคอมเมนต์ที่บอกมาด้วยนะครับว่าเออพี่ปรับภาพสุดได้หน่อยครับ เวลารีวิว skin เสียงมันเท่านี้นะจริงๆทุกคนขออภัยด้วยที่เสียงแบบไม่ชัดนะเสียงตัวเอง อ่ะมาดูโมเดลทุกคนผ้าคลุมแบบผิวๆจัดๆเลยนะ นี่เขาปรับผ้าคลุมนะตอนแรกมีอยู่ช่วงหนึ่งผ้าคลุมมันแข็งไปแล้วนะฮะ อันนี้ใช้ได้นะ การเดินนะ ดูการ warp เลย กด warp ปั๊บนี่โอ้โหตัวเองแบบว่าเป็นแบบทางช้างเผือกนะแล้วมีแบบดาวเคราะห์มารอบๆอะแล้วก็ดูดเข้ามาฟึบ warp ค่ะ warp ค่ะแม่ warp อ่ะไปดูอีกรอบช้าๆฮะ หมุนครับ มีร่ายรำเล็กน้อยนะครับ ไปคนต้องดูดมาที่ฉันนี่ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปรับอมตะปรับ AI โอเค ไป คราวนี้นะครับเราจะมาดูรีวิวทีละ skin นะ skill นะ นี่คือ skill หนึ่งนะครับคือปล่อยไอตัว เหมือนดาวเคราะห์แคะออกไปก่อนนะครับแล้วก็ passive เนี่ยจะเป็นดาวเคราะห์แบบสีส้มนะฮะซึ่งจัดเต็มมากๆนะนี่เวลาโดนเป้าหมายแล้วก็เด้งเป็นลูกชิ้นเลยล่ะ โอเค skill ที่2นะผมบอกเลยว่าเขาคิดมาดีและสวยมากๆนะครับนั่นคือ ตัวเองฮะจะมีแบบเสกทางช้างเผือกมานะวั่มนะโอ้โหแล้วก็สะบัดศัตรูไปฮะนี่เลื่อนออกไปนิดหน่อย โอเคประมาณนี้นะฮะ สวยทุกคน ส่วน skill สุดท้ายก็คิดมาดีนะครับนั่นคือ ไปดูกันเลย จะมีทางช้างเผือกอยู่ที่ตัวเองแล้วก็เป็นแบบทางช้างเผือกอยู่ที่เป้าหมายนะครับแบบหมุนๆแล้วก็ สุ่มดาวเคราะห์นะดาวเคราะห์ที่มันหล่นมานี่คือสุ่มนะฮะ เนี่ยเป็นโลกบ้างเป็นดาวพฤหัสบ้างเป็นดาวอังคารบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะไปดูรัวๆเลยว่ามันจะได้ดาวอะไรบ้างนะ โอ้โหดูไม่ทันจริงๆฮะ อ่ะประมาณนี้ทุกคน คือบอกเลยนะ สวยแบบ สวยสวยจริงสวยจังนะสวยกระมังสวยอะไรก็แล้วแต่นะแบบมันสวยอะเมนต้องมีอะ โอ้โหแบบดีทุกคนอ่ะ ก็ถ้าใครอยากเติมเกมก็ Gor Or For นะทักมาเป็น subscriber ตอนนี้เหลือ955นะ แพ็ค1,000นะครับโอเคไม่แล้วผมไม่รับแพ็คย่อยนะเพราะว่าแบบ ไม่ได้ว่างตอบแชทขนาดนั้นนะโอเคครับวันนี้ครบถ้วนกระบวนความครับไปแล้วครับสวัสดีครับ